ค่ะ สวัสดีจ้ะมื้อนี้ ย่าก็สิมาให้แนวทาง เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าค่ะมื้อนี้มีทั้งน้อยมีทั้งลาวเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าโอ้วันที่สิบเก้าเนาะค่ะ มื้อนี้กะแนวทางย่าก็สิมาให้คือเก่า นะเมื่อวานก็เข้าสิบห้าหาหนึ่ง แต่ว่ามันก็สุยหน้าสุยหลัง มันก็ ญาติพี่น้องก็คงจะ ติดตามคลิปที่ย่าบอกทุกคนเนาะค่ะ เอออย่าลืมเด้อค่ะ มื้ออื่นมื้อถวาย รถพระอาจารย์ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน ให้อนุโมทนาสาธุไปนำย่า ให้โชคให้หมานถึงหน้าถึงตากัน ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงอนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันกับย่าตอนเช้าจ้ะก็ขอให้โชคดีมีความสุขความเจริญจ้ะเอาเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งจ้ะแนวทาง มืออื่นโอ้อันมือแนวทางมือนี้เนาะค่ะทั้งน้อยทั้งลาวน้อยบวกลาวค่ะ วันนี้ให้ชมสวนดอกอัญชันดอกสวนดอกอัญชันของย่าเนาะค่ะอันนี้ก็คือธุรกิจส่วนตัว มีดอกอัญชันสวนดอกอัญชันจ้ะ กำลังดอกกำลังอันนี้ เอามื้อนี้ก็สิซูมให้เบิง ทั้งน้อยทั้งลาวก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงโชคจงหมานทุกๆคนค่ะ มื้อนี้ย่าตัดให้ก็คือ เจ็ดศูนย์หกสามสามห้า ตัวรองก็คือหกสี่ สามศูนย์สองห้าจ้ะ บัดนี้ตัวเด่นตัวเด็ดก็คือสามตัวทั้งหน่อยทั้งลาวย่ากับฟันธงไปที่ สอง สามห้าเด้อค่ะสองสามห้า กับหก สามศูนย์ค่ะตัวรองก็คือเจ็ดแปดสองก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนให้โชคให้หมาน ให้แคปหน้าจอไว้ ให้จุดจาดผาดวืมสื่อน้อยใด ก็ขอให้ได้ จากก็ถือว่า อย่าลืมอนุโมทนา สาธุไปกับย่าเด้อมืออื่นให้ได้โชคให้หมานให้ได้บุญนำกันย่าถวายรถเก๋งให้พระอาจารย์มืออื่น ตอนเช้าให้ เขาไปรับเอาอยู่กับเจ้าของอันรถจ้ะเอาก็ถือว่าสวัสดีแค่นี้ล่ะค่ะขอให้โชคให้หมานทุกๆหน้าถึงตากันค่ะสวัสดีค่ะ